ดีครับนะครับ คลิปนี้เป็น กีฬาโซนใต้เกมครับของอำเภอบ้าน อยู่ที่ บึงสว่างนะครับ บึงสว่างบ้านฝาง เดี๋ยวเราไปดูขบวนกัน เป็นขบวนพาเหรดนะครับ ช่วงนี้ประมาณ7 โมงเช้า กำลังเตรียมขบวนกันอยู่เดี๋ยวนู่นตำบลโนนพ้องอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ริม บึงสว่าง ไงเด็กๆกำลัง เตรียมขบวนกันอยู่นะครับ เดี๋ยวเดินไปดูกันเลยนะครับ
เอาแป้งค่ะ วันไหนพิซซ่า
ปล่อยเลยก็ได้นะ
เพื่อนฉัน สลิง ปล่อยเลยก็ได้นะ จับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวลูก รถจะออกค่ะ รถจะออก เด็กๆ ไปทางนั้นหน่อย
หรือว่าอยากมาใกล้ๆ ได้ไหมคะ จ้า